เคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งชีวิตก็เหมือนติดอยู่กับที่ เหมือนเราถูกกำหนดมาให้เป็นแบบนี้ ทำได้แค่นี้ หรือมีพรสวรรค์เท่านี้ พอเจออุปสรรคก็ถอดใจง่ายๆ เพราะคิดว่าความสามารถของเรามีจำกัด ความคิดเหล่านี้มันเหมือนก้อนหินหนักๆที่ถ่วงเราไว้ ไม่ให้ก้าวไปไหนได้ไกลกว่าเดิม แต่ถ้าบอกว่าความคิดนั้นผิดล่ะ ถ้าบอกว่าสมองของเราไม่ใช่ก้อนหินที่แข็งกระด้างและไม่เปลี่ยนแปลง แต่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา และพร้อมจะเติบโตไปพร้อมกับเราในทุกๆวัน ถ้าวิทยาศาสตร์บอกเราอย่างนั้นจริงๆ คุณจะเชื่อไหมคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวที่น่าทึ่งของสมองมนุษย์ เรื่องราวที่พลิกความเชื่อเก่าๆ เกี่ยวกับสติปัญญาและขีดจำกัดของเรา ให้กลายเป็นการเดินทางแห่งความเป็นไปได้ไม่รู้จบ เราจะไปเจาะลึกถึงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่ยืนยันว่าการเรียนรู้และการเติบโต ไม่ใช่แค่คำคมสวยๆ แต่เป็นกลไกพื้นฐานที่ฝังลึกอยู่ในตัวเราทุกคน และมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ด้วยสายตาอันแหลมคมของนักวิทยาศาสตร์ผู้ไม่ยอมแพ้ ย้อนกลับไปในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า มีชายคนหนึ่งชื่อซานติอาโก รามอน อีกาฮาน เขาเป็นนักประสาทวิทยาชาวสเปน ผู้ที่ได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งประสาทวิทยาสมัยใหม่ กาฮานไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์โดดเด่นมาตั้งแต่เกิดในสายตาคนรอบข้าง เขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างเกเร ไม่ชอบเรียนหนังสือตามแบบแผน แต่เขามีความหลงใหลในการวาดรูปและสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างไม่ธรรมดา ความหลงใหลนี้เองที่นำพาเขาไปสู่การศึกษาสิ่งที่ซับซ้อนที่สุดในจักรวาลที่เรารู้จัก นั่นก็คือสมอง ในยุคนั้น นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าสมองเป็นเหมือนตาข่าย หรือเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันอย่างต่อเนื่องเป็นเนื้อเดียว ทำให้ยากจะทำความเข้าใจว่าแต่ละส่วนทำงานอย่างไร แต่กาฮานกลับมีความคิดที่แตกต่างออกไป เขาใช้กล้องจุลทรรศน์ที่เรียบง่าย ด้วยเทคนิคการย้อมสีเซลล์ประสาทที่พัฒนาโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลีชื่อ คามิโล โกจิ ซึ่งทำให้เขาเห็นเซลล์ประสาทที่ชัดเจนกว่าใครๆ สิ่งที่กาฮานเห็นนั้นเป็นเหมือนการเปิดโลกใหม่ เขาวาดภาพเซลล์ประสาทแต่ละเซลล์ออกมาอย่างละเอียดละออเป็นพันๆรูป ด้วยความอุตสาหะที่ไม่ธรรมดา เขาวาดอย่างพิถีพิถัน สังเกตความแตกต่างในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ และเริ่มเห็นรูปแบบบางอย่าง จากภาพวาดและข้อสังเกตของกาฮาน เขาสรุปได้ว่าสมองของเราประกอบขึ้นจากหน่วยย่อยๆ ที่แยกจากกัน แต่ละหน่วยเรียกว่าเซลล์ประสาทหรือนิวรอน ซึ่งเซลล์เหล่านี้ไม่ได้เชื่อมต่อกันเป็นเนื้อเดียว แต่มีช่องว่างเล็กๆ ระหว่างกัน ช่องว่างที่ว่านี้เรียกว่าไซแนปส์ และการสื่อสารระหว่างเซลล์ประสาทเกิดขึ้นผ่านช่องว่างเหล่านั้น ไม่ใช่การไหลเชื่อมต่อกันเป็นเนื้อเดียว นั่นคือที่มาของหลักการนิวรอน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของประสาทวิทยาในปัจจุบัน การค้นพบนี้ไม่ใช่แค่ความเข้าใจทางชีวภาพเท่านั้น แต่มันเป็นเหมือนกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่ความลับของการเรียนรู้ การจดจำ และการเปลี่ยนแปลง
กาฮานเชื่อว่าแม้ว่าจำนวนเซลล์ประสาทในสมองของผู้ใหญ่จะคงที่ แต่ความสามารถในการสร้างและเสริมสร้างการเชื่อมโยงระหว่างเซลล์ประสาทเหล่านั้น ยังคงดำเนินต่อไปได้ตลอดชีวิต เขาเขียนไว้ว่า ตราบใดที่บุคคลหนึ่งยังคงใช้ความคิดและการฝึกฝนอย่างไม่หยุดยั้ง เส้นทางประสาทของเขาจะยังคงถูกสร้างใหม่และยืดหยุ่นได้ นี่คือเมล็ดพันธุ์แรกของแนวคิดที่เรียกว่า ความยืดหยุ่นของสมอง หรือ Neuroplasticity ความยืดหยุ่นของสมองคืออะไร ลองจินตนาการถึงป่าทึบแห่งหนึ่งที่เราไม่เคยเดินผ่านมาก่อน ตอนแรกมันอาจจะรกทึบเต็มไปด้วยพุ่มไม้ แต่ถ้าเราเดินผ่านเส้นทางเดิมซ้ำๆทุกวัน เส้นทางนั้นก็จะค่อยๆ ชัดเจนขึ้น กลายเป็นทางเดินที่สะดวกสบายขึ้นเรื่อยๆ การเดินครั้งแรกอาจยากลำบาก ต้องใช้แรงเยอะ แต่เมื่อเราเดินบ่อยขึ้น มันก็ง่ายขึ้น เช่นเดียวกับสมองของเราค่ะ เมื่อเราเรียนรู้สิ่งใหม่ ฝึกฝนทักษะใหม่ หรือแม้แต่มีความคิดหรือประสบการณ์ใหม่ๆ สมองของเราก็กำลังสร้างและเสริมสร้างเส้นทางใหม่ๆ ในตัวเอง ทุกครั้งที่เราเรียนรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการจำชื่อคนใหม่ การฝึกเล่นดนตรี การเรียนภาษาใหม่ หรือแม้แต่การคิดวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ เซลล์ประสาทในสมองของเราจะส่งสัญญาณสื่อสารกันผ่านไซแนปส์เหล่านี้ และยิ่งเราทำสิ่งนั้นซ้ำๆมากเท่าไหร่ การเชื่อมโยงระหว่างเซลล์ประสาทเหล่านั้น ก็จะยิ่งแข็งแรงและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น เหมือนกับการสร้างถนนจากทางเดิมดินลูกรัง ให้กลายเป็นถนนคอนกรีต หรือแม้กระทั่งทางด่วน ถ้าเราหยุดใช้เส้นทางนั้นนานๆ มันก็จะค่อยๆ ถูกธรรมชาติกลืนกินไปอีกครั้ง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงลืม ถ้าเราไม่ทบทวน
การค้นพบเรื่อง Neuroplasticity นั้นสำคัญยิ่งนัก เพราะมันบอกเราว่าสมองของเราไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เราก็ยังคงสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ปรับตัวและพัฒนาตัวเองได้ตลอดชีวิต ความเชื่อที่ว่าแก่แล้วเรียนไม่ไหว หรือฉันไม่เก่งเรื่องนี้ เป็นเพียงกรอบความคิดที่บดบังศักยภาพที่แท้จริงของเราเท่านั้น แล้วความคิดแบบไหนล่ะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมให้สมองของเราเติบโตได้เต็มที่ตามหลัก Neuroplasticity คำตอบอยู่ที่แนวคิดที่เรียกว่า Growth Mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต ซึ่งถูกนำเสนอโดยนักจิตวิทยาชื่อดังอย่าง Carol Dweck จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด Dweck ได้ทำการวิจัยมานานหลายทศวรรษเกี่ยวกับแนวคิดที่ผู้คนมีต่อสติปัญญาและความสามารถของตัวเอง เธอพบว่ามีกรอบความคิดหลักๆ อยู่ สอง แบบ แบบแรกคือ fixed mindset หรือกรอบความคิดแบบตายตัว ซึ่งเชื่อว่าสติปัญญาและความสามารถของคนเราเป็นสิ่งที่กำหนดมาตั้งแต่เกิด เปลี่ยนแปลงไม่ได้ คนที่มีกรอบความคิดแบบนี้มักจะหลีกเลี่ยงความท้าทาย เพราะกลัวความล้มเหลว และมองว่าความล้มเหลวเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่ฉลาด ทำให้พวกเขาหยุดพัฒนาตัวเองง่าย ๆ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือ Growth Mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต ซึ่งเชื่อว่าสติปัญญาและความสามารถของเราสามารถพัฒนาและเติบโตได้ผ่านความพยายาม การเรียนรู้และประสบการณ์ คนที่มีกรอบความคิดแบบนี้จะมองว่าความท้าทายเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ และความพยายามคือหนทางสู่ความเชี่ยวชาญ ที่น่าทึ่งคือดูเอกและทีมวิจัยของเธอได้เชื่อมโยง Growth Mindset กับหลัก Neuroplasticity อย่างชัดเจน เมื่อเราเชื่อว่าสมองของเราสามารถเติบโตและเปลี่ยนแปลงได้ เราจะเปิดรับการเรียนรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ มากขึ้นทำให้เกิดการสร้างและเสริมสร้างการเชื่อมต่อเซลล์ประสาทในสมองอย่างแท้จริง เหมือนกับการสร้างถนนใหม่ๆ ที่กว้างขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ Fixed Mindset จะปิดกั้นโอกาสในการสร้างเส้นทางเหล่านั้นทำให้สมองไม่ได้รับการกระตุ้นและเติบโตอย่างที่ควรจะเป็น ฉะนั้นการเรียนรู้ที่จะเปิดใจรับ Growth Mindset จึงไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังใจหรือความเชื่อในเชิงบวกเท่านั้น แต่มันคือการปลดล็อกกลไกทางชีวภาพของสมองเราให้ทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพ มันคือการยอมรับว่าเราทุกคนมีความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาอย่างไม่มีขีดจำกัด ตราบใดที่เรายังความตั้งใจที่จะก้าวไปข้างหน้า แล้วเราจะนำแนวคิดเหล่านี้มาประยุกต์ใช้กับเป้าหมายชีวิต การเติบโตและความก้าวหน้าของเราได้อย่างไรในทุกๆวัน อย่างแรกเลยค่ะ ให้เรามองความท้าทายเป็นโอกาส แทนที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ดูยากหรือเกินตัว ให้ลองมองว่านี่คือโอกาสที่สมองของเราจะได้สร้างเส้นทางใหม่ๆขึ้นมา ลองตั้งเป้าหมายที่ดูเหมือนจะเกินเอื้อมในวันนี้ ไม่ต้องกลัวความผิดพลาด เพราะทุกความผิดพลาดคือข้อมูลสำคัญที่บอกเราว่าจะต้องปรับปรุงอะไรในครั้งต่อไป อย่างที่สองให้ความสำคัญกับกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว หลายครั้งเรามักจะโฟกัสที่ปลายทางมากเกินไป จนลืมความงดงามของการเดินทางไปตลอดเส้นทาง การให้คุณค่ากับความพยายามที่เราทุ่มเท การเรียนรู้ที่เราได้รับในแต่ละก้าว จะทำให้เรามีความสุขและมีแรงผลักดันที่จะก้าวต่อไป แม้ผลลัพธ์สุดท้ายอาจจะยังมาไม่ถึง หรืออาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง อย่างที่ สาม เรียนรู้จากความล้มเหลวอย่างชาญฉลาด ไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยไม่เคยล้มเหลวเลยซานติอาโก รามอน อีกาฮาว เองก็ต้องทดลองย้อมสีเซลล์นับครั้งไม่ถ้วนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวว่า คนที่ไม่เคยทำผิดคาด คือคนที่ไม่เคยลองทำอะไรใหม่ ๆ เมื่อเราล้ม เราไม่ได้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง แต่เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นในครั้งต่อไป ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง แทนที่จะบอกว่าฉันทำไม่ได้ อย่างที่ สี่ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ โลกหมุนไปข้างหน้าทุกวัน ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา หากเราหยุดเรียนรู้ เราก็จะค่อยๆ ถดถอย ลองหาเวลาเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านบทความวิทยาศาสตร์ การฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจ การดูสารคดี หรือแม้แต่การพูดคุยกับคนที่มีความรู้ในด้านต่างๆ การเรียนรู้ไม่ใช่แค่เรื่องในห้องเรียน แต่มันคือการเปิดรับข้อมูลใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองในทุกๆ ด้านของชีวิต และที่สำคัญที่สุด จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง วิทยาศาสตร์ได้บอกเราแล้วว่า สมองของเราถูกออกแบบมาเพื่อการเรียนรู้และเติบโตอย่างไม่สิ้นสุด เราทุกคนมีความสามารถในการสร้างเส้นทางใหม่ๆในสมองของเราได้ตลอดเวลา เพียงแค่เราเชื่อมั่นในสิ่งนั้น และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง
การเดินทางสู่เป้าหมายชีวิต การเติบโตและความก้าวหน้า ไม่ใช่เส้นทางที่ราบเรียบเสมอไป มันเต็มไปด้วยอุปสรรค ความท้าทาย และบางครั้งก็อาจจะมีช่วงเวลาที่เราอยากจะยอมแพ้ แต่ขอให้เราจำไว้เสมอว่า เรามีพลังวิเศษอยู่ในตัวเราทุกคน พลังที่จะเปลี่ยนแปลง สร้างสรรค์ และเติบโตอย่างไม่มีขีดจำกัด ขอเพียงแค่เราเลือกที่จะใช้พลังนั้น และไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ไม่หยุดที่จะก้าวไปข้างหน้าค่ะ เมื่อเราได้รู้เรื่องนี้แล้ว ในตอนถัดไปเราจะมาเจาะลึกถึงวิธีการสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ หรือ resilience เพื่อให้เราสามารถลุกขึ้นยืนใหม่ได้ทุกครั้งที่ล้ม และก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง บนเส้นทางแห่งการเติบโตนี้ค่ะ